สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาญชัยห้าบาทนะครับ นี่ครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ โสธรประวัติศาสตร์กรมตำรวจนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพิ่งพุทธาภิเษกวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแล้วออกวัดก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดอ่าส่วนยกลังนะครับที่พี่เขาเอาไปเปิดเล่นกันก่อนก็คือเขาน่าจะจองวัดมาเลยนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับราคาออกวัดเนี่ยลังหนึ่งอ่ะก็ สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ราคาทะลุ สามหมื่น กว่าไปแล้วนะครับผมได้มาสี่กล่องนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะหน้า live ในช่องน้องแม็กห้าบาทกันนะครับแต่ พิเศษนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับเราจะมา สุ่มเลยแล้วกันนะครับมาแกะดูตัวอย่างกันนะครับว่า ลักษณะเหรียญเป็นยังไงนะครับนี่ซีลเดิมซีลเดิมแท้เลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราแกะเสร็จปุ๊บเนี่ยใครสนใจนะพี่เดี๋ยวเราไปเจอกันใน live แล้วกันนะครับมาพูดคุยเรื่อง เอ่อราคากันดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้เราขออนุญาตนะครับ มาแกะดูนะครับผมว่า ผมจะได้รายการอะไรครับผมโอ้โหกล่องกำมะหยี่ข้างในครับสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ อุ้ย ได้รายการเนื้อทองแดงจัดสร้างห้าร้อยเหรียญนะครับเป็นหน้ากากอาปาก้านะครับผม เนี่ยนะครับพุทธาภิเษกเนี่ย วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเมษายนนี่คือสดๆเลยครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมฮะ นี่นะฮะเลขโค้ด run number เลขอะไรเอ่ยเลข สามสามหกนะครับผมหนึ่งในห้าร้อยเหรียญตอนนี้ครับผมเนื้อทองแดงหน้ากากอัลปาก้าอยู่กับผมแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับเดี๋ยวไปดู คลิปเต็มๆได้เลยนะครับผม live สดช่องน้องแม็กห้าบาทนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับผมนี่คือตัวอย่างเลยนะครับค่อนข้างจะสวยน่าเก็บมากและจัดสร้างน้อยนะครับชุดนี้เขาเล่นกันแบบหลายๆที่ราคาค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผมอ่าถ้าเกิดเป็นเนื้อเงินเนื้ออะไรบนๆเนี่ยราคาหลายพันเลยนะครับแล้วกล่องค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับใครอยากได้นะครับ แล้วเราเจอกันนะครับในช่อง live สดช่องน้องแม็กห้าบาทนะครับคืนนี้นะครับอีกสามกล่องที่เหลือเดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อครับ สวัสดีครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันต่อครับ